เมื่อลูกค้าได้ลิงก์ซื้อลอตเตอรี่นะคะ เราจะต้องสมัครสมาชิกครั้งแรกค่ะ โดยการกรอกเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ตั้งรหัสผ่านอย่างน้อย สี่ ตัวนะคะ ตั้ง สอง บรรทัดเลยค่ะ แล้วก็ลงทะเบียนนะคะ เราจะได้รับ โอ ที พี นำเลข โอ ที พี สี่ ตัวมากรอกนะคะ แล้วก็ติ๊กตรงนี้ค่ะ เมื่อเราเชื่อมรหัสเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเข้าสู่หน้าเลือกซื้อลอตเตอรี่ได้เลยค่ะ ข้อดีของนำโชคลอตเตอรี่คือเราสามารถ search หาเลขที่เราต้องการได้ มีให้เลือกสูงสุดถึง ยี่สิบ ใบนะคะ แล้วก็สามารถแบ่งซื้อได้ค่ะ เราสามารถซื้อครั้งหนึ่งได้ถึง สองร้อย ใบเลยนะคะ เมื่อลูกค้าเลือกเรียบร้อยแล้วก็ไปกดที่ตะกร้าได้เลยค่ะ บริษัทจะสรุปยอดชำระรวมค่าบริการมาให้ตรงนี้เรียบร้อยแล้ว เมื่อลูกค้าอ่านแล้วกดยอมรับเงื่อนไขแล้วก็ชำระเงินค่ะ บริษัทจะ generate สแกน คิว อาร์ code ในการชำระเงิน สะดวกง่ายแล้วก็ปลอดภัยค่ะ เมื่อเราถูกรางวัลนะคะ บริษัทจะขึ้นรางวัลให้
ขึ้นรางวัลในบัญชีที่ลูกค้าสแกนจ่าย
วันนี้สนใจติดต่อปุ้ยกี้นะคะ ศูนย์ เก้า สาม สี่ สี่ ห้า สาม แปด หก สี่ ค่ะ